ฝันเห็นพญานาคเฝ้าสมบัติ สมบัติของเรามีคนเฝ้าให้ ทรัพย์สมบัติกองอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีใครแตะต้องได้ง่ายๆ เพราะมีพญานาคประทับนิ่งอยู่ตรงนั้น ภาพฝันนี้นิมิตนี้แปลว่าสมบัติรอบนี้ ไม่ใช่ของที่ไหลผ่านแล้วหายไป แต่เป็นของที่ถูกเก็บไว้ให้ พญานาคที่เฝ้าคือสัญญาณว่าสิ่งที่มีค่ากำลังถูกคุมจังหวะ ให้มาในเวลาที่เหมาะที่ควร มาในทางที่ถูก และมาแบบไม่เสียของ หลังฝันนี้มักพบว่าสมบัติมักโผล่มาในรูปที่เราคาดไม่ถึง อาจจะเป็นเงินก้อนเล็กที่เริ่มมาถี่ขึ้น อาจจะเป็นงานที่มีมูลค่ามากขึ้น อาจจะเป็นคนที่พาเราไปเจอช่องทางใหม่ ฝันนี้บอกว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูของทรัพย์ที่ใช่ และพญานาคกำลังทำหน้าที่เดียว คือเฝ้าทรัพย์ให้ ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ และถ้าคุณได้ยินอีกครั้ง แปลว่าสมบัติกำลังใกล้กว่าที่คิด